อย่างแรกเลยนะคะ ก็ด้วยความเคารพต่อกระบวนการยุติธรรมนะคะ ดิฉันขอน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ แต่ว่าในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะคะ ก็ขอยืนยันค่ะ ว่าขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจนะคะ ความตั้งใจอย่างแท้จริงที่ตั้งใจจะทำเพื่อประเทศตลอดมานะคะ ไม่ว่าบทสนทนานั้นที่เป็นคลิปเสียงออกไป ดิฉันเองไม่ได้ขออะไรเพื่อเป็นประโยชน์ของตัวดิฉันเองเลยนะคะ ก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนอีกครั้งว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ดิฉันยึดมั่นเสมอ นั่นก็คือชีวิตของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นพลเรือน ดิฉันตั้งใจจริงๆนะคะ ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นว่าจะทำอย่างไรเพื่อรักษาชีวิตเขาเหล่านั้นไว้ให้ได้นะคะ คลิปนี้ก็เกิดขึ้นก่อนการประทะที่รุนแรงในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ขอยืนยันเรื่องนี้อีกครั้ง เพราะเป็นเรื่องที่ตั้งใจจะสื่อสารจริงๆนะคะ ก็คำตัดสินของศาลในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างฉับพลันนะคะ เราก็ต้องมาช่วยกันค่ะ ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลเอง ฝ่ายค้านนะคะ ประชาชนเอง ทุกๆคนก็ต้องมารวมใจกันค่ะ สร้างเสถียรภาพทางการเมืองของเราให้กลับมาเข้มแข็งให้ได้ ให้ไม่มีจุดเปลี่ยนอย่างฉับพลันเช่นนี้อีก แล้วก็แน่นอนค่ะ ดิฉันเองในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ดิฉันต้องขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกๆท่านที่ได้ให้โอกาสดิฉันทำงานเพื่อประเทศชาติมาเกือบหนึ่งปีเต็ม ดิฉันมีความภาคภูมิใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ ได้ทำเพื่อประเทศชาติ นำประสบการณ์ นำความตั้งใจมาเพื่อจะพัฒนาประเทศชาติ เพื่อจะให้ประเทศไทยของเราเต็มไปด้วยโอกาส ดิฉันคิดค่ะว่ายังไงก็ตามรัฐบาล ต่อจากนี้ก็จะนำในเรื่องของโอกาสกลับมาให้พี่น้องประชาชนให้ได้ เพราะว่าการที่พี่น้องประชาชนสามารถลืมตาอ้าปากกินดีอยู่ดีได้ นั่นเองคือพื้นฐานที่สำคัญในการเป็นประเทศที่เข้มแข็ง ประเทศที่มีเสถียรภาพ ดิฉันในฐานะคนไทยคนหนึ่ง มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สุดหัวใจ เท่าที่คนไทยคนหนึ่งจะทำได้ ยังขอยืนยันเรื่องนี้ตลอดไปค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ให้โอกาส ต้องขอขอบคุณคอรอมอที่ทำงานร่วมกันมา ขอบคุณสื่อมวลชน ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้โอกาสที่ให้ความรู้ ที่ให้ประสบการณ์ทำให้ดิฉันได้รู้ข้อดีข้อเสียของตัวเอง พร้อมที่จะพัฒนาต่อไป แน่นอนค่ะว่ามีส่วนไหนที่ดิฉันจะทำเพื่อช่วยประเทศชาติให้ดีขึ้นได้ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ดิฉันก็ยินดีที่จะทำทั้งนั้น แน่นอนค่ะ ต่อจากนี้ขอส่งกำลังใจให้ทีมบริหารทุกๆท่านนะคะ ช่วยกันพัฒนาประเทศต่อไป ดิฉันเองก็จะคอยติดตามอย่างใกล้ชิด แล้วก็คอยเป็นพลังที่ดีให้กับประเทศชาติของเราต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ